夜會令禁忌分解，人自熟女暗裏也想變壞。Why why tell me why 沒有辦法做乖乖，我暗罵我這晚變得太壞。
อืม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  มาแล้วมาแล้วมากินข้าวกัน
เร็วจังเลย
อาหารสำเร็จทั้งนั้นน่ะมีแต่ผัดผักนะมานั่งก่อนสิ อ่ะ นี่ หมูต้มกระป๋อง ปลาเต้าซี่กระป๋องอีกด้วยล่ะ อ่า เพื่อบรรยากาศ ขอบคุณพระเจ้าประทานอาหารประทานพรประทานพลังอาเมน
ขอบคุณพระเจ้าประทานอาหารประทานพรประทานพลังอาเมน ที่จริงคุณเป็นคริสเตียนเหรอคะ
อ๋อไม่ใช่หรอก ตอนผมเป็นเด็กเนี่ยมีผู้หญิงคนหนึ่งให้ข้าวผมกิน แล้วเธอยังสอนว่าทุกครั้งก่อนกินข้าวเนี่ยต้องอธิษฐาน
อ๋อขอบคุณค่ะ
ไม่เป็นไร จนเดี๋ยวนี้ผมยังไม่เชื่อพระเยซูแต่ผมก็อธิษฐาน ทุกครั้งที่พูดประโยคเหล่านี้ ผมจะคิดว่าในโลกนี้มีผู้หญิงคนหนึ่งเคยช่วยผมในยามที่ผมต้องการ เธอชื่อว่าคาซี
คุณก็คือ
ใช่ ผมคือห้าวเทียนเด็กขอทานคนนั้น วันแรกที่ได้พบกับคุณผมอยากจะบอกคุณ แต่ผมไม่กล้าพอ ตั้งแต่เล็กจนโต ผมคิดว่าที่ผมทำนั้นไม่ถูก จนกระทั่งผมช่วยการกุศลผมจะกล้าบอกคุณว่าผมเป็นใคร ไม่รู้ว่า คุณอยากเป็นเพื่อนกับผมไหม
วิธีพบเพื่อนเก่าของคุณดูแปลกดีนะคะ ทานข้าวเถอะค่ะ เย็นหมดแล้ว
ครับ ทำไมครับ
หวานจัง
งั้นเหรอฮะ อืมอืม เออ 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 อาหารกระป๋องมันก็หวานอย่างนี้แหละครับ คุณไม่รู้เหรอฮะ อืม กินผักเถอะครับ
ถ้าไม่ใช้ปฏิวัติก็น่าจะใช้การได้นะสำคัญถูกใจเป็นพอแล้ว <laughs> เออ เป็นไง <laughs> มาดิ ฮะอุ้ยเกือบโดนหน้า <laughs> ฉันค้าขายของดีสมราคา ถ้าไม่พอใจคืนเงินได้ภายใน30 วัน
ค่าจัดส่ง100 บาททั่วประเทศลูกพี่อย่าลืม
ใช่อันนั้นเขารู้อยู่แล้ว <laughs> อ่ะนี่ หลีกสิยืนขวางแตงโมอีก
ครับครับ
หลีก
โอ้โหน้องจิน คุณจะกลับฮ่องกงเหรอครับ
อืม คำอะไรคะ
จำได้หลายปีก่อนคุณเคยพูดกับผมว่าคุณจะไป ตอนนี้ก็เหมือนกัน ตั้งแต่ผมเกิดมาผมไม่มีวันลืมได้ ในวันที่คุณไป วันนั้นตอนตี 5ผมรอคุณที่ใต้ต้นไทรเพราะไม่รู้ว่าคุณจะไปเรือเที่ยวไหน ผมอยากบอกคุณว่าผมไม่อยากให้คุณไปเลย แต่ตอนที่ผมเห็นหน้าคุณ ผมกลับไม่ได้พูด ตอนนั้นเป็นเด็กผมไม่รู้ว่าเพราะอะไร แต่ตอนนี้ผมรู้แล้ว ผมรักคุณ ผมอยากอยู่กับคุณ ตั้งแต่เด็ก ผมเคยฝันไว้หวังว่าสักวันหนึ่ง ผมจะได้พบคุณอีก คุณอาจจะคิดว่าผมน่ะโง่เง่า คุณคงไม่เคยคิดจะแต่งงานกับผู้ชายอย่างผม แต่ยังไงผมก็หวังว่า ผมจะมีภรรยา ที่เหมือนกับคุณ
ฉันต้องกลับฮ่องกง แต่ฉันหวังว่า คุณจะไปกับฉัน คุณไม่เข้าใจเหรอคะทำไมฉันให้คุณไปฮ่องกงกับฉัน